เจริญพร คณะศรัทธาญาติโยม วัดบ้านโกบเนาะ วันนี้พระอาจารย์ก็จะได้มากล่าวสุภาษิต เกี่ยวกับ พุทธธรรมนายหรือว่า ทำนายฝันของ พระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ ทรง สุบินนิมิตแล้วก็ ทรงได้ไปเล่าบอกเหตุให้พระเจ้า ฟังแล้วก็ได้ แก้ไขปัญหาให้เนาะ ว่าความฝัน ข้อที่1เป็นยังไง ข้อที่2ที่3จนถึง16ข้อ พระอาจารย์ก็จะขอ พูดแค่ข้อแรกวันนี้เป็น สุภาษิตผญาเนาะ ให้เราได้ยินได้ฟังแล้วก็เอาไปคิดเปรียบเทียบ ว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยเป็นเหมือน ทำนายฝันตรงนี้ไหม เป็นเหมือนพุทธทำนายฝันข้อที่1หรือเปล่าเนาะ ตั้งใจฟังนะเป็นภาษาอีสาน ฝันเห็นงัวหมักด่างเทิงขาวเทิงดำ สิแลนเข้ามาตำกันในทิศทั้งสี งัวบ่มีคนขี่คนขับคนบาย ปานสิตำกันตายเอาสาแท้ๆ แล่นมาแล้วพันแว่ไปคนละทาง พระพุทธองค์เพิ่นตรัสเทศนาว่า ความฝันนี้บอกเหตุไว้ก่อน ฝูงคนเฮามันย้อนในเรื่องศีลธรรม ฝนสิบ่ตกห่ำไฮ่นากลางทง หญ้าสิบ่ปงเพราะบ่มีฝน เดือน6เดือน7เดือน8มีแต่แดดมันบ่มีฝน ฝูงหมู่คน สัตว์สาอึดอยาก นอกเสียจากคนสิรักษาศีลธรรม นี่ก็เป็นสุภาษิต พุทธธรรมนายข้อที่1ฝันว่าวัวเนี่ย อาจจะวิ่งมาชนกันเนาะแล้วก็ เหมือนจะชนกันให้ตายนั่นแหละแต่พอมาถึงแล้วก็วิ่งไปคนละทิศคนละทาง พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสบอกไงว่าความฝันเนี่ย เป็นเหตุให้รู้ว่าต่อไปโลกมันจะ หย่อนยานทางศีลธรรม คือเสื่อมถอยนั่นแหละ นอกจากคนจะรู้จักรักษาศีลธรรม และคุณธรรม โลกถึงจะอยู่เป็นสุข ก็ว่าได้เพราะฝนไม่ตกแห้งแล้ง ไม่ใช่ว่าเปรียบว่า อากาศแห้งแล้งถ้าว่าฝนไม่ตกทำไมน้ำถึงท่วมมันไม่ใช่ น้ำตัวนี้อาจจะเป็นน้ำจิตน้ำใจเนี่ย ที่มันไม่ แบ่งปันซึ่งกันและกันไม่เอื้อเฟื้อต่อแผ่ ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ ที่อยู่ร่วมสังคมเดียวกันเนี่ย ฝนตัวนี้อาจจะเป็นน้ำจิตน้ำใจที่แบ่งปันกันชโลมกัน ให้ความดีความ ความคิดดีทำดีเนี่ยคุณงามความดีงอกงามขึ้น เพราะว่ามันน้ำใจไม่มีให้กันก็เลยมีแต่ความเดือดร้อน ทั่วไป ในประเทศหรือว่าในโลก ก็ว่าได้ เราต้องวิเคราะห์ ให้เป็นว่าน้ำตัวนี้คือน้ำอะไร น้ำจิตน้ำใจน่าจะเป็นน้ำจิตเดียวอยู่กับ ศีลธรรมคุณธรรม ใช่ไหมเราต้องคิดว่าน้ำฝน ที่ชโลมใจก็คือน้ำจิตน้ำใจที่แบ่งปันให้แก่เพื่อนมนุษย์เพราะว่าคนเรามีคุณธรรมศีลธรรม ก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขถ้าเราไม่หย่อน ถ้าเราไม่หย่อนเรื่องศีลธรรม ถ้าเรายังมีศีล ธรรม มีคุณธรรม เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ศีลธรรมก็คือการรักษาหรือว่าการสำรวมระวัง กายกับวาจาคุณธรรมก็คือการ รักษาหรือว่าสำรวมหรือว่า ทางจิตใจคิดแต่สิ่งที่ดีๆทำแต่สิ่งที่ดีๆ เพื่อนที่อยู่รอบข้างของเราเนี่ยก็จะมีความสุขเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขใช่ไหมถ้าเราหย่อนยานในเรื่องคุณธรรมศีลธรรมคือหย่อน ไม่ทำตามไม่ประพฤติตามไม่เชื่อ มันก็อาจจะเกิดความเดือดร้อนใช่ไหมถ้าเราอยู่ด้วยกันสองคนหรือว่าสามคนหรือว่าสองรูปสามรูปเนี่ยพระ ถ้ามีการทะเลาะกัน ถกเถียงกัน ข้อพิพาทกัน ก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความลำบากนี่แหละคือข้อเปรียบเทียบอุปมา ถ้าเราไม่ทำร้ายเขาเขาไม่ทำร้ายเรา ต่างคนก็ต่างมีความสุข แต่ถ้าทุกคนต่างก็ทำร้ายกันซึ่งกันและกันเนี่ย ก็จะเกิดเป็นความทุกข์ ก็จะเกิดเป็นความร้อนโกรธเกลียดเครียดชัง ฆ่ากันตายนี่นะ ถ้าเรารักษาศีลธรรมคุณธรรม โลกเราก็จะมีความสุข ชีวิตครอบครัวหรือว่าสังคมชุมชนเราก็จะมีความสุขพระอาจารย์ก็ขอฝากไว้เนาะ เรื่องฝันข้อที่หนึ่งให้เราไปคิดดูเปรียบเทียบดูว่ามันจริงไหมทุกวันเนี้ย คุณธรรมศีลธรรมเนี่ยนะก็ฝากก็ขอจบการบรรยายให้เพียงแค่นี้นะ เจริญพร